ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาขอบคุณ นะครับ วันนี้ผมเพิ่งไปดูมานะครับว่า เออมันครบ สองร้อย ซับสไครบ์แล้วนะครับ ก็ ดีใจมากๆ แล้วก็อยากจะ ทำคลิปขอบคุณหรือว่าฉลอง นิดหน่อยครับ ดีใจมากๆครับที่มีคนมาติดตามผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ว่าที่แบบว่า สนับสนุนผมคอยแบบว่า ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆ ผมก็อยากให้ได้ไวๆครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้แบบ มาถึง สองร้อย ผมก็คิดไม่คิดว่ามันจะได้ไวขนาดนี้นะ ผมทำได้ สอง เดือนแล้วก็ได้มา สองร้อย โอเคครับ มากกว่านี้ก็จะ ก็จะมีแค่คำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแบบนี้ต่อไปครับ ครับสุดท้ายนี้ก็จะบอกว่าขอบคุณมากๆครับ